วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เรียนกัจจายนะสูตรที่ 128 นางมหิตังวา สัพพเสวะนตุปัจจยสสวิภัตติสะ ตังอาเตโสโหติวา นางมหิวิภัตติมหิ คุณวัตตังคุณวันตานัง สติมัตตังสติมันตานัง นางมหิติกิมัตถังคุณวันโตติฏฐันติ สติมันโตติฏฐันติ สูตรนี้ก็ในพ่อนางวิภัตนะ นิมิตคือนางนะจำไว้ตรงนี้ว่านิมิตที่จะทำได้ต้องเป็นนางวิภัตนะ
ค่ะ
นางวิภัตก็มี
ค่ะ
นาง ถ้าว่านางนี้มันได้ทั้งสองนะจตุถีแล้วก็ฉัตถีนะจำไว้ แห่งของเมื่อ แล้วก็แก่เพื่อต่อแห่งของเมื่อนะจตุถีก็แก่เพื่อต่อฉัตถีก็แห่งของเมื่อ
แห่งของเมื่อแก่เพื่อต่อ ค่ะ
ให้แปลงนัตตุ นัตตุกับนางนี้เป็นตังไปเลยนะจำไว้
ค่ะ
นี่อย่างเช่น คุณวัตตังนี่ คำนี้
คุณวัตตัง
คุณวัตตัง เราก็ต้องแปลว่าผู้แก่นะ แก่ผู้มีคุณทั้งหลายนะต้องทั้งหลายด้วย
ค่ะ
ตัวที่ไม่แปลงตัวนี้ก็ไม่แน่นอนตัวที่ไม่แปลงคือรูปของวาศัพท์นะที่แปลว่าบ้างคือไม่แปลงกับตัวนี้ คุณวันตานังก็ไม่แปลง ถ้านางเนี่ยถ้าไม่แปลงแล้วนี่ต้องทีฆะอาเป็นอานะถ้าเป็นนางนี่พวกนางพวกหิ
ทีฆะหะเป็นอา
ก็เป็นคุณวันตานังแก่ผู้มีคุณทั้งหลาย
คุณวันตานัง แก่ผู้มีคุณทั้งหลายแห่งผู้มีคุณทั้งหลาย
ต่อมาสติมตังก็แปลว่าแก่
สติมัตตัง
ผู้มีสติทั้งหลาย
แก่ผู้มีสติทั้งหลาย
สติ
สติมันตานัง
มันตานังแก่ผู้มีสติทั้งหลายเหมือนกันนะ
แก่แห่งผู้มีสติทั้งหลาย
ลองแปลดูคุณวัตตังคุณวันตานัง แก่
คุณวัตตังคุณวันตานัง แก่ผู้มีคุณทั้งหลายคุณวันตานังแห่งผู้มีคุณทั้งหลาย
สติมัตตังสติมันตานัง สติมัตตังสติมันตานังแก่ผู้มี
สติมัตตัง แก่ผู้มีสติทั้งหลาย สติมันตานังแห่งผู้มีสติทั้งหลาย
ต่อไปก็มีคำถามอีกว่า <coughs> คำว่านางเนี่ยมีประโยชน์อะไรเนาะในพ่อนางวิภัตเนี่ยมีประโยชน์อะไรก็จะตั้งคำถามนี้เท่านี้ นางมหีติกิมัตถังบทว่านางมหีมีประโยชน์อะไรหรือว่าบทว่าในพระนางวิภัตเนี่ยมีประโยชน์อะไร ก็มีประโยชน์คือห้า
ห้าม
มโยวิภัตนั่นแหละนะ ในที่นี้เขาบอกว่าในพระต้องแปลงนางกับนตุเป็นตัง ห้ามแปลงโย
ค่ะ
วิภัตกับ
กับนตุ
นตุเป็นตังนั่นแหละ
เป็นตัง
อย่างเช่นตัวนี้คุณวันโตก็ต้อง ลงโยมาก็แปลง แปลงนตุกับโยเป็นนโตไปนะ
โยเป็นนโตค่ะ
คุณวันโตเอาแปลคุณวันโตอันว่าผู้มีคุณทั้งหลายติดถันติ ดำรงอยู่ สติมันโตอันว่าผู้มีสติทั้งหลาย ติดถันติดำรงอยู่ นี่ตรงนี้ตามนี้เลยนี่ คำแปลคือตามนี้ ตัวนี้ก็เป็นคำแปลคำอธิบายใช่ไหม ให้สำหรับคนไม่มีหนังสือให้โชว์ให้ดูกัน ยืนอยู่แล้วนำลงอยู่ ต่อไปสูตร129
129
อิมัสสิทะมังสีสุนปุงสเก สัพพเสวะอิมัสสัทธัสสะสวิภัตติสะ อิทังอาเทโสโหติวา อังสิสุนปุงสเกวัตมานัสสะ อิทังจิตตังปัสสสิ อิทังจิตตังติตติอิมังจิตตังปัสสสิ อิมังจิตตังติฏฐตินปุงสเกติกิมัตถังอิมังปุริสังปัสสสิอายังปุริโสติฏฐติ สูตรนี้นิมิตก็จะมีอยู่สองตัวเนาะในเพราะ อังและสีวิภัตนะ
นิมิตก็มีอังกับสีค่ะ
ให้แปลงอิมัสสัพทั้งตัว พร้อมทั้งวิภัตนี่แหละพร้อมทั้งอังและกสีวิภัตนี่เป็นอิทังไปนะ
เป็นอิทังค่ะ
แต่ต้องมีข้อแม้ต้องเป็นนปุงสกลิงนะนี่ ถ้าตัวอย่างแรกเนาะคือแปลง อิมาศัพท์ <coughs> กับอังเป็นอิทังก็อย่างเช่นตัวอย่างแรกอิทังเนี่ยอิทังจิตตัง ปัสสสิเนี่ยตวางอันว่าท่านปัสสสิ
ตะวังอันว่าท่าน
ปัสสสิจงดู
จงดู
จิตตังซึ่งจิต
จิตตังซึ่งจิตดวงนี้
อิทังนี้ดวงนี้ อิทังตัวนี้เป็นทุติยานะเป็นอังนะ
ค่ะ
เพราะตัวนี้เป็นวิเศษณะของจิตตังมันเป็นลงทุติยาแปลง อิมัสสัพกับอังนี้เป็นอิทังไปเลยนะ ซึ่งจิตดวงนี้ต่อมา รูปที่ไม่แปลงคือตัวนี้นะที่นี่ อิมังจิตตังปัสสสิ
อิมังจิตตังปัสสสิ
ตวังอันว่าท่านปัสสสิจงดู อิมังจิตตังซึ่งจิตดวงนี้ตัวนี้ก็ไม่แปลงนะไม่แปลง
ค่ะ
คงไว้ตามเดิมก็เป็นอิมัง นั้นรูปที่เป็นนภงศักดิงมีสองรูปนะมีทั้งอิทังแล้วก็อิมัง
ค่ะ อิทังแล้วก็อิมัง
ต่อไป จะแปลงไอ้นี้ แปลงอิมะกับสีนี้เป็นอิทังนะ
ค่ะ
ให้ตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้นะตัวอย่างที่สองนี้
อิมะ เป็นอิทัง
อิทังจิตตังอันว่าจิตดวงนี้
จิตตัง อิทังจิตตังอันว่าจิตดวงนี้ติฏฐติย่อมตั้งอยู่
ติฏติ ยะอัมนะ ตั้งอยู่ ตัวนี้ก็เป็นปฐมานะเป็นสีปฐมา
ค่ะ
ตัวที่ไม่แปลงก็อย่างเช่นตัวนี้ดวงนี้ อิทังจิตอิมังจิตตังอันว่าจิตดวงนี้ติฏฐติ
อิมังจิตตังอันว่าจิตดวงนี้ติฏฐติย่อมตั้งอยู่
ย่อมตั้งอยู่ ตัวนี้ไม่แปลงนะตัวนี้ ก็ แปลงสีนี้เป็นอังเลยนะ ก็เป็นอิมัง เป็นปฐมานะไม่ใช่ทุติยานะ มีทั้งสองรูปมีทั้งทุติยาเนี่ย แต่มันมีข้อแม้ต้องทำได้เฉพาะในนภงศักลิงนะถ้า ท่านก็จะมาตั้งคำถามอีก
นะปุงสเก ติ
ตั้งนภงสเกติกิมัตทางบทว่านภงสเกมีประโยชน์อะไร
บทว่า ค่ะห้ามแปลงอิมะกับอัง
มีประโยชน์ในการห้ามนะ
ค่ะอิมะกับอัง สิเป็น
ถ้าเป็นลิงอื่นก็ห้ามแปลงนะ
ปุงลิง
เป็นปุงลิงอย่างเงี้ยนะเป็นปุงลิงอิทธิลิงก็ห้ามแปลง
ค่ะ
ห้ามแปลงอิมะกับอังนี่เป็นอิทัง
อัง
หรือว่าห้ามแปลงอิมะกับสิเป็นอิทังอย่างเช่นตัวนี้ ตัวแรกก็ห้ามแปลงนะห้ามแปลงอิมะกับอังเป็นอิทังก็ไปเอาคงไว้ลงอังมาก็คงไว้ไปเป็นอิมังก็สำเร็จแล้ว ลองแปลดูตวังอันว่าท่าน
ตวังอันว่าท่าน
ปัสสสิจงดู
ปัสสสิจงดู
อิมังปุริสังซึ่งบุรุษนี้
อิมังปุริสังซึ่งบุรุษนี้
อยังปุริโส อันว่าบุรุษนี้
อายังปุริโสอันว่าบุรุษนี้
ติฏฐติ
ติฏฐติ
ยืนอยู่
ยืนอยู่
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีแค่นี้แหละสูตรนี้ใจความของสูตรนี้คือให้แปลงอิมะกับ
อิมะ
อิมะกับอังเป็นอิทังแล้วก็อิมะกับสิเป็นอิทังนะ
สิ เป็นอิทังค่ะ
คือให้แปลงอิมะกับ อังกับสินี่เป็นอิทัง
อิมะ อิทังคืออังกับสิ
เป็นอิทังเลยตั้งสองอัน
เป็นอิทังค่ะแต่ต้องเป็นในนปุงสักกลิงใช่ไหมคะพระอาจารย์
ต้องเป็นนภงศักลิงถึงจะทำได้
นปุงสักเก ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นคำแปลเนาะตรงนี้เอาให้ดูโชว์อันนี้ให้ดูหน่อยโชว์คำแปล นี่ ต่อไปสูตร131
130ค่ะพระอาจารย์ 130ยังไม่แปล
30 130
อามุสาทุง
อมุสสาทุง
ค่ะ
สัพพเสวะอมุสัทธัสสะสวิภัตติสะอทุงอาเทโสโหติ อังสีสุนปุงสเกวัตมานัสสะอทุงปุปผังปัสสสิอทุงปุปผังวิโรจตินปุงสเกติกิมัตถังอมุงราชานังปัสสสิอสุราชาติทติ นิมิตเหมือนเดิมเหมือนกับตัวข้างหน้าเปลี่ยนแค่ตัวแปลงนะเมื่อกี้สูตรหน้าให้แปลงอิมะใช่ไหม
ค่ะ อังกสิ
แต่ตัวนี้ให้แปลงอมุ
ค่ะ
ต่างกันที่ต่างจากสูตรหน้าแค่ตัวแปลงนั่นแหละ
อะมุ
สูตรหน้าใช้อิมะศัพท์แต่สูตรนี้ใช้อมุอิมะที่แปลว่านี้อมุแปลว่าโน้นนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่อะมุ ค่ะ
เหมือนกันเป๊ะกับข้างหน้าเลย
ค่ะเหมือนกันแต่ว่าจากแปลงจากอมิเป็นอมุ
แต่ว่าเหมือน มันไม่เป๊ะทั้งหมดนะ เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันแน่นอนนะมันไม่มีวาไอ้ข้างหน้ามันมีวาอยู่ ตัวที่ไม่แปลงก็มีตัวนี้เป็นสูตรแน่นอนนะให้แปลงอมุกับ
ค่ะ
สีกับอังและสีนี้เป็นอทุงไปเลย
อะมุ เป็นอัทุงค่ะ
ในนปุงสกลิงอย่างเช่นตัวอย่างที่แปลงเป็นอังก็อย่างเช่นอทุงปุบผังปัสสสิ นี่ ตะวังอันว่าท่านปัสสสิจงดูอทุง
อัทุงปุผังปัสสสิ ค่ะ
ปุบผังซึ่งดอกไม้โน้นนะ
ค่ะ
ต่อมา
ตะวังอันว่าท่าน
ลองแปลดูเอา ตะวังอันว่าท่าน
ค่ะ ตะวังอันว่าท่านปัสสสีจงดู
อทุงปุบผัง
อุทุงปุผังซึ่งดอกไม้โน้น
อทุงปุบพังอันว่าดอกไม้โน้นอทุงปุบพังอันว่าดอกไม้โน้น
ค่ะ อทุง
วิโรจติย่อมงดงาม
ปุผังอันว่าดอกไม้โน้น
วิโรจติย่อมสวยงาม
วิโรจติย่อมสวยงาม
ตรงนี้เป็นตัวอย่างของแปลงอทุงกับสีนะ นี่ตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยเราถึงแปลว่าอันว่าไงนี่
ค่ะ
ตัวนี้แน่นอนนะจำไว้ว่าแน่นอนเลย ไม่มีรูปของวานะ ต่อไปบทว่านปุงสเกติบทว่านปุงสเกมีประโยชน์อะไรกิมัตถัง มีประโยชน์คือห้ามไงห้ามแปลง
ห้ามแปลงอมุกับอัง กับสิเป็นอัตถุง
ในลิงอื่นนะใน
ในลิงอื่นนอกจากนปุงสกลิงค่ะ
เพื่อลิงอื่นคือ ปุงลิงกับอิติลิง ลองแปลดูอมุงราชานังปัสสสิตวังอันว่าท่านปัสสสิจงดูอมุงราชานังซึ่งพระราชาโนน
อมุง ราชานังปัสสี ตะวังอันว่าท่าน ปัสสีจงดูราชานังอมุงราชานังซึ่งพระราชาโน้น
อสุราชาอันว่าพระราชาโนน
อสุราชาอันว่าพระราชาโน้นติทติ
ติฏฐติ ทรงดำรงอยู่ทรงยืนอยู่
ประทับยืนอยู่
ติฏฐติ
ค่ะ
ทรงยืนอยู่ก็ได้ติฏฐติ
ทรงยืนอยู่
ตัวนี้ก็ห้ามแปลงนะห้ามแปลง ห้ามแปลงเป็นอทุงนะห้ามแปลงอมุกับสีนี่เป็นอทุงเพราะว่ามันไม่เป็นไม่ใช่นปุงสกลิงนะ ห้ามเอา นี่ดูคำแปลคำอธิบายก็ตรงนี้แหละ มีใครสงสัยอะไรบ้างที่เรียนมานี่ถามได้แล้ว สงสัยก็ถาม
ที่เรียนมาก็พระอาจารย์คะที่เขาทำไมถึงต้องยกเว้นนอกจากเป็นนปุงสกลิงในพวกปุงลิงกับอิตถีลิงที่ไม่ได้เพราะอะไรอะคะ
ที่ไม่ได้นะ เพราะว่า
ค่ะ
ในปุงลิงกับอิติลิงก็มีวิธีทำรูปของเขาอีกแบบหนึ่งไงคนละแบบ ไม่งั้นก็จะไปซ้ำกัน ไม่งั้นมันจะแยกลิงไม่ออกไง
อืม
ไม่งั้นก็จะไปซ้ำกันอย่างนี้ที่ห้ามอย่างเช่นตัวนี้ ถ้าไม่งั้นก็เป็นอทุงทั้งหมดเลยนี่ อสุราชามันก็จะไม่เป็นอสุแล้วมันก็จะเป็นอทุงราชามันก็จะซ้ำมั่วกันไปหมดแหละ ลิงก็จะมั่วมั่วเลย เพื่อป้องกันความสับสน ลิงใครลิงมัน
ค่ะ
นั่นแหละ
นปุงสเก
เพราะว่าในปุงกับนปุงอ่ะเขาจะมีรูปต่างหากจากนปุงสกลิง เพราะนั้นก็ต้องเว้นไป
ค่ะ
เพราะชาวบ้านชาวเมืองเขา
อ๋อต้องเว้นไว้
ชาวบ้านชาวเมืองเขาใช้แบบนี้กันจะไป
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าภาษานี้ก็คือ คำพูดมาก่อนนะภาษาพูดมาก่อนภาษาเขียนเนี่ยไวยากรณ์เขามาเขียนที่หลังนะเพื่อกำหนด ทุกประเทศเลยทุกภาษาจะเป็นแบบนี้ ภาษาพูดมาก่อนภาษาเขียนเนี่ยมาทีหลังเพราะว่านักไวยากรณ์เขามากำหนดเพื่อให้เป็นแบบแผนฉะนั้น มันถึงต่างกันไงเพราะว่า คนก็ใช้แบบนั้นแล้ว นักไวยากรณ์ก็มาเขียนกำหนดทีหลังก็เลยต่างกัน
ค่ะ ก็จำง่ายๆเหมือนที่สูตรที่ว่าหิมสีถูกนปุงสกเกเราก็จำในนปุงสักกดินแค่นั้นเองทั้งสูตรอมุสาทุงก็ในนปุงเหมือนกัน
ก็ตามแบบนะ ตามกฎระเบียบนั่นแหละ
ค่ะ
เหตุผลก็แบบที่ว่ามานี่แหละวันนี้เราแค่นี้แหละ
ค่ะ